รู้จักตอนมาวิ่งวินนะครับ ได้เดือนสองเดือนเลยมั้งครับมามาวิ่งใหม่เขามาวิ่งไม่เป็นเวลาครับ
ครับ
มาเช้าบ้าง มาเย็นบ้างกลางวันไม่ค่อยมา
เมื่อวานมาไหมเมื่อวาน
เมื่อวานมาครึ่งวันมั้งครับ
อืม
เจออยู่ครึ่งวันก็ตกใจอยู่ครับ
เขาเคยเล่าไหมว่าเมื่อก่อนเขาเป็นทหารเขาเป็นลูกน้องใครอะไรยังไง
ไม่เคยพูดเลยครับ ก็รู้รู้แต่เขาบอกว่าเขาเคยเป็นทหารเรือแค่นั้นเอง
ทหารเรือ
ครับ
มีฉายา
ไม่มี ก็ก็เรียกจ่าเอ็มจ่าเอ็ม
พอดีเขามีมีมีรายงานว่าเหมือนกับรับรับจ้าง มายิงอะไรอย่างเงี้ยเป็นมือปืนอย่างเงี้ย
โอ้เรื่องนั้นไม่รู้ไม่ทราบเลย
ท่าทางเขานิสัยเขาเป็นยังไง
นิสัยดีครับอยู่วิ่งวินอยู่นี่ตั้งแต่เขามาวิ่งนิสัยดี ก็พูดจาดีไม่มีอะไรอ่ะครับไม่นึกไม่ถึงครับ ก็ดูเขาแล้วเขาไม่มีอะไรไม่มีลูกนักเลงไม่มีอะไร เหมือนจะไปทำร้ายใคร ก็ก็ช็อกครับ ตกใจ ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามาวิ่งวินเขากลับบ้านที่อยู่ในกรุงเทพก็ไม่รู้เขาไม่เคยบอก
เคยเห็นเมีย
ได้ยินข่าวว่าเขาไม่มีลูกไม่เมีย เขาตัวคนเดียว ครับพักอยู่นี่แหละแต่เขาไม่เคยถามเขาว่าพักอยู่แถวไหน
รู้แค่ว่าอยู่ในย่านนี้
ครับ
เขาเพิ่งมาจากจังหวัดไหนอะ
คือตอน ไก่ตอนลิ้นจี่ใช่ไหมเขาเคยสั่งลิ้นจี่กับแม่เขาอยู่ระยองนะครับ
อืม
เคยสั่งลิ้นจี่มาให้กินอยู่ ให้แม่เขาฝากมาให้